ฝนตกค่ะ อืม อ่าอิ่มมากเลยนะคะ อิ่มมาก เมื่อกี้ฝนตกก็เลยมาหาร้านนั่งกินกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชดาไทย ร้านชดาไทยเนี่ย มีทั้งหมดสี่สาขาใน Freiburg ตอนนี้บูมมาอยู่ที่เมือง Freiburg นะ ก๋วยเตี๋ยวชามเมื่อกี้ที่เห็นไปเนี่ยราคา สิบเอ็ดจุดห้า ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณตรึดตรึดตรึด สี่ร้อยกว่าบาท แถวๆนั้นตรึดตรึดตรึดแถวๆนั้นนะจ๊ะ
แถวแถวไหน
แถวๆไหนแถวๆ Freiburg <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไป ทำหาอะไรทำต่อกันดีกว่า วันนี้มีภารกิจอ่าขอแจกภารกิจก่อนกันนี่ <laughs> เกลียดการแอบมอง วันนี้เรามีทั้งหมดสี่ภารกิจที่ต้องทำด้วยกัน ภารกิจที่หนึ่งก็คือกินก๋วยเตี๋ยว checklist แล้วนะคะ ภารกิจที่สองก็คือซื้อของขวัญให้คอนนี่ คอนนี่เป็นเพื่อนคนไทยนะคะ ก็คือคนนี้นะคะ ภารกิจที่สามก็คือหาร้านเสื้อผ้ามือสอง และภารกิจสุดท้ายสี่ก็คือ Shopping นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปช็อปอะไรได้ซื้ออะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะมาถ่ายแล้วก็มารีวิวให้ดูนะจ๊ะ
เนื่องด้วยเราต่อเวลานะคะ เวลาเหลือ ตอนนี้เราก็จะมาตามล่าหาร้านมือสองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่หน้าร้านมือสองแล้วจ้า ชื่อร้านว่ายำยำ วาย ยู เอ็ม วาย ยู เอ็ม นะ หนูนาเป็นคนแนะนำมา ยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันจ้า หล่อน feeling เหมือนเดินอยู่จตุจักรตึกแดง เจเจกรีนอะไรอย่างงี้ปะ ที่ชอบคืออะไรรู้ปะชอบป้ายราคา มันเขาทำเป็นแบบเป็นไพ่อะ เก๋มากเลยอะ ส่วนใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ยูโรซะซะส่วนใหญ่เนี่ย แต่นี้เป็นกางเกงด้วยละมั้งมันเลยยี่สิบแปด แต่ถ้าพวกเสื้อส่วนใหญ่จะ สิบแปด ยูโร เจอกางเกงของ Moschino Jeans นะคะ ราคาอยู่ที่ สามสิบสี่ ยูโรเท่านั้น น่ารักม ก น่ารักมาก แปด ยูโรเท่านั้นจ้า มีช่วงหนึ่งอะ มีช่วงหนึ่งเราบ้าพวกเสื้อแบบเสื้อกั๊กอย่างนี้มากเลย อ๋อ มันเข้าเซต นี่ เข้าเซตจ้า รวมกันเนี่ย เซตเนี้ย สามสิบ ยูโร เสื้อแปดกางเกงยี่สิบสอง